สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกับตัวใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Mido Ocean Star กันนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นเรือนที่ใครหลาย ๆ คนจ้องแล้วก็รอมาก ๆ นะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในคอลเลกชัน 200C ที่เอาจริง ๆ คือ ไม่ว่าจะออกมากี่สีนะครับ โดยเฉพาะสีเขียวสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เป็น 200C เนี่ย นะครับค่อนข้างที่จะขายดีมาก ๆ นะครับ มันทำให้ยอดขายเนี่ยกลบเจ้าตัว Mido Ocean 200 ปกติไปเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้เราจะมาดูในเรือน 200C ในรูปแบบของ Titanium กันนะครับ อันนี้ผมออกตัวแรงๆเลยนะครับว่าอันนี้คือเรื่องจริง คือผมดูยังไงเรือนนี้ก็ไม่ใช่ Titanium ในรูปแบบของแบบความรู้สึกนะครับ หน้าตา feeling ต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเรือนนี้มันเหมือนเรือนสเตนเลสแล้วดูเผินๆนะผมรู้สึกว่ามันเหมือนRolex Submariner แบบมาแรงแบบจังๆเลยอะคือรู้สึกว่าขอบ bezel ที่เขาทำออกมาเป็นสีดำอะ กับในรูปแบบของ 200C เนาะใครที่ผมทวนนิดนึงแล้วกันเนาะก็ถ้า Mido Ocean Star เนี่ยในระบบ กันน้ำ 200 เมตรเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นรุ่นปกติคือ Mido Ocean Star 200 ปกติกับตัว 200C นะครับ 200C ก็คือว่ามันเป็นรุ่นอัปเกรดที่ทำตัวขอบ bezel เนี่ยเป็นเซรามิกหลักๆ คือแค่นั้นเลยนะครับถ้าพูดถึงในวัสดุนะครับแต่ส่วนหน้าปัดอะไรต่างๆ detail หน้าต่างเนี่ยมันปรับเปลี่ยนมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปเทียบกันด้วยนะแต่บอกเลยว่าเรือนสีดำเนี่ยยังไม่มีใน 200C นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเขาน่าจะทำตัวสเตนเลสออกมาอีกหนึ่งรุ่นหรือเปล่าที่ทำออกมาเป็นขอบสีดำ ผมก็ไม่ค่อยคิดเหมือนกันว่าเขาจะทำออกมาเป็น 200C นะ อันนี้ผมบอกเลยว่า ในรูปแบบของ Titanium แบบนี้ ตอนแรกผมไม่คิดว่าเขาจะทำออกมาเป็นรูปแบบสีดำ อันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มาก แต่พอรู้ข่าวว่ามันจะมีเป็นสีดำมาในรูปแบบ Titanium ผมก็รอเลยนะครับเดือนนี้ บอกเลยว่ามันหล่อมากแล้วก็ดูโคตรหรูนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันถูกเปลี่ยนไปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีจุดไหนแล้วมันดีมากๆนะครับเริ่มแรกผมพาไปดูในสเปคกันก่อนนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนตัว 200C ทุกอย่างนะครับ case size นะครับ ตัวเรือนต่างๆ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ยกเว้นน้ำหนักนะครับ ถ้าเป็น 200C Titanium เนี่ยน้ำหนักของเขานะจะอยู่ที่ 129 กรัมเท่านั้นเอง เบามากนะครับ เบาสุดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเปรียบเทียบด้วยเหมือนกันกับตัวเก่าว่าอะไรมันเป็นยังไง แต่วันนี้ตอนนี้นะครับผมพาไปดูในเรือนนี้กันก่อน จุดแรกเลยที่ผมชอบมากๆเลยในรุ่นของ Titanium 200C ในรูปแบบของสายหน้าปัดสีดำแบบนี้นะ ก็ดูหน้าปัดดูนะครับคำว่า Titanium เนี่ยมันหายไปแล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมชอบมากเลยนะครับ มันทำออกมาเป็นหน้าปัดสีแบบสีดำน้ำทะเลเหมือนเดิมนะครับ เป็นสีดำด้านๆน้ำทะเลเหมือนเดิม แล้วก็ตัวหนังสือตัวขีดชั่วโมงตำแหน่งต่างๆเนี่ยเขาลงสีขาวหมดนะครับ รวมถึงฟอนต์ต่างๆเนี่ยคำว่าOcean Star กับ Caliber 80 เนี่ยคือสีขาวสวยมากนะครับ และไอ้ตำแหน่งตรง 6 นาฬิกานี่แหละที่ปกติเนี่ยถ้าเป็นเรือน Titanium เนี่ยมันจะมีคำว่า Titanium มา แต่อันเนี้ยไม่มีมาอันนี้ผมชอบมากมันเลยทำให้ดูเรือนนี้แบบไม่เหมือนนาฬิกา Titanium นะครับแต่แล้วถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัวเรือนต่างๆดูเนื้องานต่างๆเนี่ยผมกล้าบอกได้เลยว่าถ้าเกิดใครไม่เคยใส่เรือน Titanium เลยนะครับ แบบว่า ผมกล้าการันตีเลยว่าเรือนนี้เพื่อนๆดูไม่ออกถ้าดูแต่ตานะดูไม่ออกว่ามันเป็น Titanium แต่พอมาจับมาสังเกตดูปุ๊บเนี่ยผม ถึงจะรู้ว่ามันเป็น Titanium เพราะน้ำหนักเขาเนี่ยมันเบามากๆและแถมสีของ Titanium ในสมัยนี้นะการผลิตเนี่ยคือมันแทบเป็นสีเดียวกับสแตนเลสเลยแต่ถ้าเกิดเป็นในสมัยก่อนเนี่ย 20-30 ปีก่อนเนี่ยนาฬิกา Titanium เนี่ยเราจะรู้ได้เลยจากสีเคสตัวเรือนสีเคสสายนะครับซึ่งอันนี้ก็คือแบบชัดเจนอยู่แล้วมันจะออกแบบขุ่นๆหน่อยแต่พอมาเป็น Ocean Star เรือนนี้เป็นรูปแบบ Titanium เนี่ยคือบอกได้เลยว่ามันฉีกหมดเลยมันเหมือนนาฬิกาแบบ Rolex Submariner หรูๆเรือนนึงแบบวางอยู่ตรงนี้แล้วแบบมีฟังก์ชันครบถ้วนหน้าตาสวยงามมากๆนะครับสิ่งหนึ่งที่ Ocean Star ทำได้ดีก็คือการเก็บเม็ดของเขานะครับตรงตัวเรือนตัว case size เนี่ยเขาจะทำตัวเรือนออกมาได้ขนาดประมาณ42มิลโดยประมาณนะครับ lug to lug อยู่ประมาณไม่เกิน50มิลมันเลยทำให้ Ocean Star เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาใน case size ยอดนิยมของคนไทยเลยทีเดียวนะครับใครที่รู้สึกว่าใส่นาฬิกา40อยู่เป็นประจำแล้วเนี่ยอยากได้นาฬิกาสปอร์ตเนี่ยเขาจะมองหา case size 42นะครับก็เรือนนี้ก็จะเป็นอยู่ในระดับต้นๆที่เขามองหากันนะครับแล้วก็ราคาก็มาไม่ได้แรงเวอร์อะไรมากมายนะครับอย่างที่เราดูไปเมื่อกี้เนาะราคาเรือนนี้มาเพียง 38,600 นะครับซึ่งราคาเนี่ยจะสูงกว่าตัว Titanium ปกติเพียงแค่ 2,000 นิดๆเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าจัดว่าดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว marker ตัวขอบตัวเรือนตัวสายต่างๆเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าหน้าปัดกับตัวขอบตัวเม็ดต่างๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันหล่อมันไม่เหมือน Titanium เลยนะครับอันนี้คือสีดำคือตอนแรกอะ ลองสังเกตดูเนาะถ้าเรายังมีภาพจำกับตัว Titanium ตัวก่อนอย่างตัวนี้นะครับเอามาชนกันเลย นะครับมันจะมีลักษณะออกแบบดูแป๊บเดียวมันคือ Titanium ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าปัดที่ทำออกมาเป็นแบบเขียนคำว่า Titanium ติดสีขาวเบิ่มเทิม กับตัวใหม่เนี่ย 200C ที่ไม่มีมาเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่า2เรือนเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่ Titanium นะครับเรือนซ้ายมือเนี่ยคือมันไม่เหมือน Titanium เลยแต่พอมาดูขวามือเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่ามันเป็น Titanium ไม่ว่าจะเป็นตรงพื้นหน้าปัดต่างๆ ตัวขอบต่างๆเขาทำออกมาออกแนวสีขุ่นๆให้ดูเหมือน Titanium นะครับใครที่เคยเล่นOcean Star 200 เมตร Titanium อ่ะแล้วรู้สึกชอบนะและอยากได้ความหรูหราเพิ่มมากขึ้นอ่ะผมว่าหน้าปัดสีดำเนี่ย ใส่ได้แบบหลายงานมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใส่ออกงานใส่ทำงานคือหน้าปัดสีดำเนี่ยมันได้ทุกอย่างจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นในสิ่งที่ผมรู้สึกชอบนะใน 200C ตัว Titanium ใหม่นี้นะ ก็จัดว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับในส่วนของตัวสายต่างๆเนี่ยสีนะ ลักษณะมาเหมือนเดิมหมดสีเดิมเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเคสตัวเรือนก็ยังเหมือนเดิมหมดแต่สิ่งที่มันแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือขอบที่เขาทำมาเป็นเซรามิกแล้วนะครับในรูปแบบของ 200C เนี่ยกับตัว mark ชั่วโมงที่เป็นรูปวงกลมเนี่ยมันดูทำให้นาฬิกาดูแบบ modern มากขึ้นดูมีความสมัยใหม่มากขึ้นนะครับแล้วก็ตัว marker ตัวขอบนะครับเป็นตัวเลขที่ใหญ่ขึ้นดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับสองเรือนนี้นะครับถ้าในตอนกลางคืนเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับก็ Super Luminova ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ถ้าเป็นทาง 200C เนี่ยสีของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น200 ธรรมดาเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลยอย่างชัดเจนนะครับใครที่ชื่นชอบแบบไหนก็ลองเลือกกันดูนะครับ แต่เอาจริงๆคือถ้าเป็นตัว 200C ตัวปกติเนี่ยราคาของเขามาอยู่ที่ 36,500 อ่ะบอกเลยมันเป็นนาฬิกาที่โคตรคุ้มค่าจนถึงปัจจุบันนี้นะครับมันก็ยังขายได้ตลอดเวลาแบบแทบแบบไม่เป็นนาฬิกาแบบแฟชั่นเลยอ่ะมันเป็นนาฬิกาที่ต้องมีติดตู้นะครับผมเคยบอกในหลายครั้งแล้วว่าถ้ามองหานาฬิกา Titanium เนี่ย Ocean Star 200 เมตร Titanium น่าสนใจมากแล้วก็ใส่ได้แบบสบายๆเบามากนะครับ2เรือนนี้นะครับน้ำหนักนะครับจะต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นถ้าเป็น 200C เนี่ยน้ำหนักเขามา129 กรัมนะครับถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยจะ123 กรัมตัวเก่าเนี่ยจะเบากว่าเพราะว่าขอบเนี่ยจะบางกว่านะครับถ้าเกิดเรามองดูด้านข้างแบบนี้เราจะสังเกตได้เลยว่าตัวขอบเนี่ยทางตัว 200C เนี่ยจะมีความหนามากกว่านะครับเพราะเขาเล่นขอบเป็นเซรามิกนะครับมันก็จะมีพื้นที่เยอะกว่าน้ำหนักมาก็จะต่างกันนะครับก็ตัวเก่านี่ก็ค่อนข้างที่จะบางเฉียบเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ ใครที่ชื่นชอบในรูปแบบไหนก็ลองดูแบบนั้นนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่า 200C ตัวใหม่เนี่ย คือแบบ ฮิตแน่นอนนะครับขายดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะลองทาบให้ดูนะครับใครที่เคยเล่น 200C อยู่แล้วนะครับจุดเด่นของบานพับของ 200C เนี่ยผมเล่าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก่อนไปถึงบานพับผมพาไปดูสายก่อนสายของเขาเนี่ยจะตัดได้ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งจะมีข้อใหญ่อยู่2ข้อข้อเล็ก2ข้อนะครับซึ่งข้อเล็กเนี่ย สามารถเอาออกได้โดยการหมุนข้อหมุนออกนะครับแต่ผมแนะนำนิดนึงใครที่เคยเอาสายออกที่เป็นแบบสกรู รู้สึกว่ามันง่ายแต่ถ้าเกิดเป็น 200C ทาง Mido เนี่ยเขาจะใส่กันคายมานิดหน่อยนะครับใครที่มีเครื่องมือผมอยากแนะนำให้เอาหัวแข็งๆหรือว่าอย่างดีหมุนนะครับกดลงไปใช้แรงนิดหน่อยแล้วก็กดเอานะครับใครไม่มีเครื่องใหญ่แบบของทางร้านหรือว่าอาจจะเป็นตามที่แบบทำศูนย์อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดใครที่ซื้อไปทางออนไลน์อย่างนี้แล้วอยากไปตัดเองเนี่ยผมแนะนำเอาหัวไขควงแข็งๆหน่อยนะครับเพราะเขาใส่กันคายมานิดนึงนะครับมันจะแข็งหน่อยนะครับก็เอาออกได้ปกตินะครับแล้วก็บานพับของเขาเนี่ยจะเป็นแบบยืดหดได้แบบนี้นะครับซึ่งแบบเนี้ยมันจะมีดีตรงที่ตรงไหนมันคือเวลาเราใส่แบบ เสื้อสูทแบบดำน้ำนะครับเสื้อแบบที่มีแบบ ยังไงอะ มีลักษณะแบบแขนยาวอย่างเงี้ยนะครับเป็นนาฬิกาแบบ ที่รัดรูปแบบใส่ดำน้ำอ่ะเวลาตรงนี้มันจะช่วยได้นะครับในการยืดขยายของตัวข้อแขนกับการที่เราจะใส่นอกเสื้ออย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นกลไกของนาฬิกาดำน้ำโดยส่วนใหญ่เราจะเห็นเกินแบบถ้าเป็นนาฬิกาแบรนด์ทั่วไปจะเห็นอยู่ในพวกแบบ300เมตรขึ้นไปนะครับแต่เรือนนี้อยู่ใน200เมตรละนะครับวิธีการใช้งานเรือนนี้ก็บีบอย่างนี้เลยนะครับแต่อย่าไปใช้แบบในกรณีที่เรา ยังไงอะ อยากเพิ่มขนาดหรือว่าตัดสายไปแล้วฟิตเกินไปมาเพิ่มขนาดตรงนี้อันนี้อย่าพึ่งนะครับให้เราตัดสายให้ได้ขนาดที่เราใส่แบบแนบเนื้อเราปกติก่อนนะครับส่วนไอ้ตัวนี้เราก็ดันให้มันสุดก่อนนะครับเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราดำน้ำนะครับเดี๋ยวมันจะอ้าออกอย่างนี้แล้วเวลาใส่มันจะดูไม่สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทาบให้ดู ก็บนข้อมือ 6.3 นิ้วนะครับเวลามันอยู่บนนาฬิกาแบบ case size อยู่ประมาณแบบ 42.5 นะถ้าตีไปก็ประมาณ 43 นั่นแหละนะครับมันก็จะออกแบบ oversize นิดนึงนะครับสำหรับผมนะ แต่ผมรู้สึกได้เลยว่าเรือนเนี้ยไม่เหมือน Titanium เพราะว่าขอบเซรามิกมันเงามันแวววาวดีๆจริงๆเลยนะครับมันเลยเรือนนี้ดูแบบรู้สึกแบบ มันเหมือน Rolex Submariner นะครับความรู้สึกผมนะขอบเงาแบบนี้นะผมรู้สึกได้เลยว่ามันเป็น Rolex Submariner แบบย่อมๆอ่ะมันอาจจะเป็น alternative หรืออาจจะเป็นตัวทางเลือกก็ได้นะครับเดี๋ยวรอชมหลายๆคนรีวิวดูก่อนเนาะแต่ผมรู้สึกแบบเองเลยนะครับว่ามันใช่อ่ะนะครับมันใช่เลยนะครับแต่มาแบบฟังก์ชันแบบครบอ่ะมีทั้งวันวันที่ครบหมดเลยนะครับ ผมว่ารู้สึกว่า มันสวยอ่ะสวยมากๆนะครับเป็นนาฬิกาที่แบบใส่ได้หลายงานจริงๆนะครับสำหรับเรือนสีดำขอบเงาๆแบบนี้นะครับอันนี้คือ feeling ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็สวยนะครับสวยมากๆนะครับถามว่าเชียร์อันไหนดีนะครับกับรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่อันนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับใครที่ชอบแบบไหนผมว่าเพื่อนๆมองแวบเดียวเพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับว่ามันแบบไหนมันชอบแบบไหนมากกว่านะครับซึ่งออกคนละแนวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Ocean Star 200C Titanium รุ่นใหม่นะครับ สวยมากๆนะครับสวยมากๆนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของ Titanium นะครับสรุปอีกทีนึงก็คือสิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือขอบที่เป็นขอบเซรามิกมานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดกับเฉดสีกับคำว่า Titanium นั่นเองนะครับส่วนอื่นๆตัว case size ตัวฝาหลังทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับตัวสายเหมือนเดิมหมดนะครับน้ำหนักรุ่นเก่าหน้าเก่าจะเบากว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับก็เท่านี้แหละนะครับยังไงวันนี้ผมบอสนะครับจาก channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับใครสนใจเรือนนี้มีพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับใครอยากใส่ก่อนก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee ได้เลยนะครับหรือว่าจะเพิ่ม QR Code ท้ายคลิปทักมาสอบถามในราคาส่วนลดนะครับ เป็นแบบโอนเงินก็จะเป็นราคาค่อนข้างที่จะพิเศษนิดนึงนะครับใครทำรายการผ่าน Shopee ก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมของทาง Shopee ที่เราต้องแบ่งให้เขานิดหน่อยนะครับใครสะดวกทางไหนก็เลือกทางนั้นนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ